มันดีมาก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลีน่าอีกแล้วนะคะ เชื่อว่าช่วงนี้หลายๆคนก็คงจะอยู่บ้านกัน แล้วก็อาจจะเซ็งๆเบื่อๆ วันนี้นะคะลีน่าก็เลยจะพาทุกคนมาทำมันบดค่ะ ซึ่งวิธีทำเนี่ยมันง่ายมากๆ แล้วก็ใช้อุปกรณ์น้อยมากๆด้วยค่ะ แล้ววิธีทำจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะต้องใช้นะคะ ก็จะมีมันฝรั่ง ชีส นมสด เนย จะเป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้ค่ะ พริกไทยแล้วก็เกลือ วิธีการทำนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือล้างมันฝรั่งของเราให้สะอาดค่ะ โดยมันฝรั่งที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็จะใช้2หัวค่ะ จากนั้นก็ปอกเปลือกของมันฝรั่งออก แล้วก็หั่นเจ้ามันฝรั่งของเราเนี่ยให้มีชิ้นที่เล็กลง โดยวิธีการหั่นก็คือหั่นให้มีชิ้นที่เท่าๆกัน เพื่อที่เวลาเราไปต้มเนี่ยมันจะได้สุกพร้อมๆกันค่ะ จากนั้นนะคะก็นำน้ำเปล่าไปต้มให้เดือด เมื่อเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เจ้ามันฝรั่งของเราลงไป ใส่เกลือลงไป 1/4 ช้อนโต๊ะ จากนั้นนะคะเราก็หรี่ไฟให้เป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ต้มไปประมาณ 30-40 นาที เสร็จแล้วเราก็จะมาเช็คนะคะ ว่าเจ้ามันฝรั่งของเราเนี่ยเข้าที่หรือยัง โดยการนำช้อนเนี่ยลองไปจิ้มดูที่มันฝรั่ง ถ้าช้อนสามารถผ่านมันฝรั่งได้ง่ายๆเนี่ย แสดงว่ามันฝรั่งของเราเนี่ยเข้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็นำเจ้ามันฝรั่งของเราไปกรองน้ำออก แล้วก็ทำการบดได้เลยค่ะ โดยวิธีการบดนะคะ เราก็ใช้ช้อนเนี่ยบดลงไปเลย หรือว่าใครมีเป็นตะแกรงนะคะ ก็ใช้ตะแกรงก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะบดละเอียดกว่า จากนั้นก็ใส่เนยลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นมอีก3ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็จะใส่จานได้เลย ต่อมานะคะ เราก็มาดูซอสของเรากันดีกว่า ซอสของเรานะคะ ก็จะใช้ชีส3แผ่น นมสดอีก10ช้อนค่ะ จากนั้นก็นำไปเวฟในไมโครเวฟ โดยใช้เวลาประมาณ2นาทีค่ะ แล้วก็นำมาคนให้เจ้าชีสของเราเนี่ยละลายเข้ากับเนื้อนมสดค่ะ ก็จะเป็นอันเสร็จค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ เจ้าตัวมันบดของเรา ก็เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าค่ะ สำหรับพริกไทยที่ลีน่าให้เอามาตอนต้นนะคะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนเลยว่าใครอยากจะใส่ไหมตรงตัวมันบดอะค่ะ เพราะว่าถ้าใส่มันก็จะมีกลิ่นแบบเครื่องเทศเผ็ดๆนิดนึงว่าจะกลิ่นหอมอะไรอย่างนี้ ฟริ้งใส่แล้วก็จะดูแบบ ก็จะมีความสีสันนิดนึง แต่ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็น <laughs> โอเคค่ะ เรามาชิมกัน เดี๋ยวจะลองชิมเปล่าๆก่อนนะ แบบ ไม่ใส่ซอส คือกินไปมันจะแบบกลิ่นหอมเนยมาก คือถ้าใช้เนยจืดมันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้เป็นเนยเค็มมันจะมีความเค็มนิดนึง แล้วก็แบบมีกลิ่นเนยขึ้น แล้วก็มีความนุ่มนวลของนมอยู่ ซึ่งแบบดี เดี๋ยวเรามาลองแบบมีซอสชีสดิปกันบ้าง ชีสจุกๆไปเลย มันดีมาก อันนี้คือดีมาก สำหรับใครที่ชอบชีสเนี่ยต้องถูกใจแน่นอน เพราะว่ามันคือชีส dip เอาไปราดกับมันเนี่ย มันจะมีความแบบจากตอนแรกที่มันมีความหอมนิดๆของเจ้าเนยกับนมแล้ว พอมาผสมกับชีส dip มันก็คือเค็มมาโปะ ซึ่งมันลงตัวมากๆเลยค่ะ ก็เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับใครที่ซอสเนี่ยอาจจะไม่ชอบชีส ก็อาจจะกินเป็นมันบดเปล่าๆก็ได้ หรือใครที่ชอบเป็นแบบซอสเกรวี่อะไรเงี้ย ก็ลองไป search ตามอินเทอร์เน็ตดูนะคะ เพราะว่าก็มีอยู่หลายสูตรเหมือนกันที่เขามีสอนนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ลีน่าด้วยนะคะ คลิปนี้ลีน่าก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย